เลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเป็นเพื่อจะเป็นอาจารย์สอนให้รู้ว่าเรามันเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายกันอย่างยิ่ง ถ้าเราไม่เลี้ยงเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายสุนัขก็ดีแมวก็ดีไก่ก็ดีปลาก็ดีเต่าก็ดีคางคกก็ดี พอเมื่อเลี้ยงกับมันอยู่กับมันเป็นปีสองปีสามปีจึงรู้ว่าอ้าวแหมมันมีความหมาย เหลือเกินมันเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายน่าสงสาร ทำอันตรายกันไม่ลงละเลยกันไม่ได้ มันต้องช่วยกันนี่ มันเกิดความรู้สึกที่ว่าต้องช่วยกัน ทีนี้มันสอนมากไปกว่านั้นต่อมามันสอนโอ้ยสอนว่า เรายังไม่ดีไปกว่าสัตว์เหล่านั้น เราเป็นคนเนี่ยยังไม่ดีไปกว่าสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่านั้นมันซื่อตรงกว่าเรา มันมีความบริสุทธิ์ตรงไปตรงมาไม่ประสีประสายิ่งกว่าเราเรามันโกหกคดโกง คดในข้องอกระดูกโกหกมดเท็จปากพูดอย่างใจพูดอย่าง แต่สัตว์เหล่านั้นมันไม่เป็นนี่ สัตว์เหล่านี้มันเป็นอาจารย์สอนให้เรารู้ว่าแกยังไม่ดีไปกว่าสัตว์เดรัจฉานเลย ในบางแง่ แกจงรีบแก้ไขไอ้ความบกพร่องในบางแง่ของแกเสียสุนัขก็ถือว่ากตัญญู คนก็ไม่กตัญญูเท่าสุนัข นี่มันจริงหรือเปล่าถ้าจริงรีบแก้ไขเสีย ที่บางเวลามันเป็นอาจารย์ มันสอนให้ดูว่ามันสันโดษกว่าคนมันเจียมตัวมันไม่ยกหูชูหางเหมือนคน พระเณรพูดจาโอหังยกหูชูหาง คางคกทำไม่เป็นเต่าทำไม่เป็นปลาทำไม่เป็นแมวทำไม่เป็น เห็นคางคกทีไรนึกได้ทุกทีไม่อยากดิบไม่อยากดี ไม่อยากเห่อไม่อยากทะเยอทะยานอะไรหมดเห็นคางคกทุกทีนึกได้ทุกที ว่าไม่อยากดิบไม่อยากดีไม่อยากเห่อไม่อยากบ้า เห็นเต่าทีไรก็นึกทุกทีว่าไม่อยากดิบไม่อยากดีไม่อยากเห่อไม่อยากบ้า นี่มันแสดง คำสอนอยู่อย่างนี้ ไอ้เรามันไม่สันโดษอยากใหญ่ใฝ่สูงไม่เจียมตัวยกหูชูหาง มันแสดงความสันโดษเจียมตัวไม่ยกหูชูหาง ข้อเท็จจริงมันจะเป็นอย่างไร ไม่ไม่ไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่แต่ว่าเรารู้สึกอย่างไรเมื่อมองเห็นสัตว์เหล่านี้นี่คางคกมันเป็นอาจารย์ ที่ร้ายกาจที่สุดว่าเราคนเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นมากตัวกูของกูตัวกูของกูวันหนึ่งหลายเรื่องหลายราว ไอ้สัตว์เหล่านี้ดูมันไม่ออกว่ามันยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกูอย่างไร เราก็ละอายมันบ่อยๆวันหนึ่งหลายหลายหน นี่เรียกว่าเลี้ยงไว้เป็นอาจารย์ ฝรั่งถามว่าเลี้ยงสุนัขทำไมบอกเป็นอาจารย์เลี้ยงปลาทำไมเป็นอาจารย์ เลี้ยงไก่ทำไมก็เป็นอาจารย์เหมือนกัน มันมีอะไรที่ น่านับถืออยู่หลายหลายแง่ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ต้องพูด แต่ถ้ามันแสดงอะไร ให้เราเห็นในทางที่จะ ละอายมันแล้วก็ถือเอารีบถือเอาเราละอาย ทีนี้เลี้ยงสัตว์ไว้ทำไมยังตอบได้ต่อไปอีกว่า เลี้ยงไว้แก้ไขนิสัย ความไม่เอาใจใส่ต่อผู้อื่นไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น อย่าอวดดีพวกคุณ อายุยังน้อยชีพจรยังเต้นแรง มันยากที่จะเอาใจใส่ผู้อื่น หรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมันกลุดกลัดกลุ้มอยู่ด้วยความต้องการตัวเอง มันไม่เอาใจใส่ผู้อื่นแล้ว ปากพูดว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมันโกหกทั้งนั้น มันพูดแต่ปากนะ มันไม่เห็นใจ ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแม้ที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน แล้วมันจะไปเห็นใจสัตว์เดรัจฉานได้อย่างไร อย่างสุนัขนี่ให้มันกินข้าวเปล่า บางทีข้าวเปล่าก็ไม่ให้มันกินแต่ซ้ำไป มันต้องหนีมากินที่วัดอยู่ที่บ้านแม้แต่ข้าวเปล่าเขาก็ไม่ให้กิน นี่ก็พูดว่าเลี้ยงสุนัข แมวนี่ให้มันหาหนูกินเองจนผอมแล้วบางทีก็ยังเอามาปล่อยที่วัด นี่แสดงมันไม่ได้เอาใจใส่ต่อสัตว์เหล่านี้ แล้วมันจะพูดว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเอาใจใส่ผู้อื่นนี่มันโกหก คนมันเป็นซะอย่างนี้ หมาไม่ให้กินข้าวเปล่าแมวไม่ให้จับหนูเอาเอง แล้วลูกคนนั่นแหละมันก็ผอมแห้งพุงโรก้นปอดไปดูสิ ไอ้ลูกคนมันก็กลายเป็น ผอมแห้งพุงโรก้นปอด บาปที่มัน ไม่เคย สงสารแมวหรือสุนัข นั้นถ้าไปที่บ้านไหนวัดไหนเขาให้ดูแมวหรือดูสุนัข ถ้าเห็นว่าสุนัขหรือแมวมันอ้วนดีแล้วก็รู้ได้บ้านนี้เป็นคนมีเมตตากรุณา หรือว่าพระเณรวัดนี้มีเมตตากรุณาเพราะว่าสุนัขและแมวมันอ้วนดี มันจะไปด้วยกันหมดเลยไม่ให้สุนัขกินข้าวไม่ให้แมว กินข้าวแล้วลูกของมันเองก็จะต้อง พุงโรก้นปอดพร้อมแห้งแรงน้อย เพราะมันมีนิสัยไม่เอาใจใส่ไม่เอาใจใส่ผู้อื่น ที่ถ้าสมมติว่าแม่มันเป็นคนรวย มันก็เอาแต่ แต้มปากแต้มคิ้วไปงานสโมสรปล่อยให้ลูกมันเป็นลิง ภาษาคริสเตียนเขาว่าลูกชายเป็นลูกพระเจ้าลูกหญิงเป็นลูกมนุษย์ แต่เรื่องนี้มันเป็นลูกลิง เพราะแม่มัน มัวแต่จะไปงานรื่นเริงสโมสรของสุภาพสตรีที่ไหนก็ไม่รู้ พ่อมันก็มัวแต่หาเงินกินเหล้าไปสโมสรปล่อยให้ลูกมันเป็นอันธพาลนี่ นิสัยนี่มันเพาะฟักขึ้นมาอย่างไงคือการไม่เอาใจใส่ผู้อื่นแม้แต่เป็นลูกของตัว ผมว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เป็นอาจารย์ ไว้แก้นิสัยความไม่เอาใจใส่ผู้อื่น อาจารย์ผมคนหนึ่งซึ่งไม่เคยพูดกันเลย และใครก็ไม่รู้ด้วยแต่ผมรับเอาเป็นอาจารย์ เต็มประตูเต็มหัวใจ วันนั้นผมไปเที่ยวที่ท่าช้างท่าช้างเป็นบ้านเกิดในตายายของผมผมไปเที่ยวบ่อยๆคนคนนี้เขาชื่อแปลกเป็นภารโรงของอำเภอ มันร้องตะโกนลั่นสงสารแมวสงสารแมว มันก็แหเหวี่ยงขึ้นบ่าลงเรือไปกลางคลองมันทอดแหสองสามครั้ง พอแล้วพอแล้วสำหรับแมว มันก็ ขึ้นบกเอาไปต้มให้แมวกิน มันไม่พอสำหรับคนกินเลย เนี่ยมันอุตส่าห์ ลงไปทอดแหในคลองเอาปลาสองสามตัวมาให้แมวกิน มันเป็นอาจารย์ผมทันทีไม่ได้พูดกันเลย ผมนับถือมันด้วยหัวใจเลย ว่าคนที่เอาใจใส่ กับแมวถึงขนาดนี้มันคงจะไม่มีจิตใจที่จืด ถ้าว่ามนุษย์มันมีจิตใจเป็นอย่างนี้กัน เป็นส่วนมากไม่ใช่ทั้งหมด โลกนี้มันจะดีกว่านี้นี่ เราจะต้องเอาใจใส่แม้แก่คางคกเอาใจใส่แก่เต่าแก่ปลาแก่หมาแก่สุนัขแก่ไก่ กระทั่งต้นไม้ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดกัน ทีนี้พูดอยากเห็นแก่ตัวบ้างแล้วเลี้ยงสิ่งเหล่านี้เลี้ยงสัตว์เหล่านี้ไว้ให้มันช่วยเราปฏิบัติหน้าที่ เลี้ยงหมาไว้ช่วยปฏิบัติหน้าที่ หน้าที่อะไรคุณก็รู้ว่าขโมยนี่ก็ดีแต่ผมมากกว่านั้น เลี้ยงหมาไว้ให้เป็นสมภารให้ช่วยบอกเบอร์คนที่มาขอเบอร์แล้วไม่มารบกวนเรา แล้วบางทีไม่มาเลยก็ได้ เลี้ยงไอ้จิ๊กกีไว้ให้ต้อนรับไอ้พวกจิ๊กกีที่มาเจี้ยวเจ้าในวัดไม่มีสมบัติผู้ดีเป็นนักเรียนชั้นประถมมัธยมมหาวิทยาลัยมันยังมาเจี้ยวเจ้าไม่สุภาพในวัด จะได้เรียกว่าจิ๊กกี แล้วก็แถมมีนางเบ็ดไว้ช่วยจิ๊กกีอีกตัวหนึ่งด้วยนี่ เรียกว่าให้มันช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ ที่เป็นภาระของเราที่จะต้องปฏิบัติ อันนี้เรียกว่า ประโยชน์ทั้งนั้นเลยประโยชน์สูงสุดมีบุญคุณแก่เราด้วยเลี้ยงไว้มันเป็นอาจารย์มีบุญคุณแก่เรา เลี้ยงไว้แก้นิสัยสันดานเลวๆของเราที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ผู้อื่นนี่ แล้วก็เลี้ยงมันไว้ช่วยทำหน้าที่ที่บางทีคนก็ทำไม่ได้ ที่นี้ผลพลอยได้พูดกันเสียบ้างก็จะสนุกดี เลี้ยงปลาทอง ยกตัวอย่าง มันมีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ปลาทองนี่ถ้าว่าโดยที่แท้แล้วมีตั้งสามร้อยกว่าชนิด คำว่าปลาทองอย่างเดียวนั่นแหละมันมีถึงสามร้อยกว่าชนิด ที่เราเลี้ยงไว้ รอบๆกุฏินั่นมันมีสักสามสิบชนิดถ้าแยกชนิดตามหลักอันนี้ ชาวบ้านมาเห็นโอ้มันปลาทองอย่างเดียวกันหมดว่ะ เห็นแต่เป็นปลาทองอย่างเดียวนะไม่รู้ว่าถึงสามชนิด สามสิบชนิด เนี่ยเรามันโง่สามสิบเท่า ไปเห็นว่ามีทั้งสามสิบชนิดชาวบ้านก็ว่า ปลาทองอย่างเดียว มันก็ให้เรา รู้ว่าเรามันโง่ เรามันคิดมากนึกมากละเอียดละออพิถีพิถัน